พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานอีก ฉันให้เธอหยุดแบบไม่มีกำหนด
ทำไมล่ะคะคุณตา ทับทิมมาทำอะไรผิดเหรอคะ ตั้งแต่ทำงานมาทับทิมก็ไม่เคยหยุด ไม่เคยลาป่วย ไม่เคยลากิจ ไม่เคยลาพักร้อน ไม่เคยลาไปแต่งงาน ไม่เคยลาบวช
เธอปล่อยให้นายเจตมาเปิดกระดุมเสื้อฉันได้ยังไง
ไม่ใช่นะคะ ทับทิมเป็นคนปลดเองค่ะ คือคุณเจตอ่ะเขากลัวคุณตาหายใจไม่ออกค่ะ แล้วเขาก็หันหน้าไปทางอื่นเลยนะคะ คุณเจตอ่ะสุภาพบุรุษมากเลยค่ะ แล้วยิ่งตอนในห้องประชุมนะคะ โอ้โห เท่มากเลยค่ะ แบบโลกต้องจดจำค่ะ
พอพอ
ค่ะ
คือ เมื่อเช้าคุณโสภิตาเป็นไข้ครับ ท่านประธานโพคินบอกให้หยุดพัก แต่ว่าคุณโสภิตาเป็นห่วงงานมาก ดึงดันที่จะมาทำงานจนได้ แล้วก่อนเข้าประชุมก็ลุยโหมงานจนไม่ได้พัก ทัพทิมบอกให้ไปหาหมอก็ไม่ยอม ใช่ไหมทัพทิม
ใช่ค่ะ คุณตาดื้อมากเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมได้ยินท่านพูดว่า พนักงานทุกคนทุ่มเททำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย จะให้ฉันพักได้ยังไง ต่อให้ฉันทำงานจนตาย ก็จะไม่ยอมให้พนักงานทุกคนต้องอด นั่นคือคำพูดของท่านครับ
ไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลย ก็แค่ขอบคุณ พูดคำเดียวให้จบ
เขา ไม่ยอมรับลูก เขาไม่ เอาลูกออก ลูกตายแล้ว เขา ไม่ได้รักลิน เขา
<laughs> เพลงนี้ คุ้นๆอ่ะ เหมือนเพลงที่ลิน
ใครนะ หรือว่าเป็น เหมียวเหมียวเหงาเหรอ เฮ้ย แมวพวกนี้นิสัยไม่ดี ชอบแอบดูกล้ามอกผู้ชาย อย่าให้จับได้นะ จะจับไปแห่นางแมวซะให้เข็ดเลย
อีตาบ้า บ้าบอคอแตกที่สุด ทุเรศ
จากศัตรูสู่หัวใจ